สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์ จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราไปดูกันในเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มตลาดเมื่อวันศุกร์ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ set เอ็กซ์นั้นเมื่อวันศุกร์นะครับ สิ่งที่แจ้งให้ท่านทราบไปนะครับ เรื่องของเอ่อสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือตัวลักษณะของแท่งเทียนนะครับที่เป็นลักษณะก็คือ gap down นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักของการอ่อนตัวลงเป็นหลักนะครับ อันที่สองนะครับเรื่องของสถิตินะครับ สถิตินั้นอพอหลุดที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สิบ ลงมานะครับที่ผ่านมาทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะครับ ปรากฏว่านะครับ สี่ ครั้งที่ผ่านมานั้นยังมีแรงกดดันในให้น้ำหนักในเรื่องของการอ่อนตัวลงเป็นหลักเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับที่เราวางแผนกันนะครับก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดสาม หนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดสาม นะครับ เลขที่ออกนะครับเขาทำยอดต่ำไว้ที่ หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ห่างไป หนึ่ง จุดนะครับ การดีดตัวกลับขึ้นไปในระหว่างเทรดนั้น สิ่งที่วางตัวเลขไว้ก็คือ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด นะครับ เลขที่ออกนะครับเขาทำยอดสูงไว้ที่ หนึ่งสี่เก้าหก นะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ห่างไปทศนิยมนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ปิดทรงตัวออกข้างไปนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของตัว set เอ็กซ์ วันนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ เราก็ไปดูแท่งเทียน แท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แท่งเทียนกลับมาเป็นตัว closing white line นะครับ แต่ว่าเป็น closing white line นั้นท่านลองสังเกต สอง แท่งนะครับ สอง แท่งล่าสุดนะครับ แท่งหนึ่งนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อวันพฤหัสนะครับเขาปิดต่ำลงมานะครับ ปิดที่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ใช่ไหมครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับเขา ลงมา test ที่บริเวณแนวรับใกล้ๆบริเวณแนวรับที่เราวางนะครับ แล้วก็เราก็ดึงกลับเขาขึ้นไปนะครับ ปิดอยู่แถว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เหมือนกันนะครับ ตัวเลขนะครับระดับปิด สอง แท่งนะครับที่เป็นตัวเลขใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะครับเขาเรียกว่าตัว meeting line นั่นเองนะครับ เมื่อเกิด meeting line นั้น จริงๆแล้วถ้าในมุมของทางด้านเทคนิคนั้นถือว่า พยายามดีดตัวนะครับ ถ้ามุมของทางด้านเทคนิคนะครับเขามีความพยายามที่จะดีดตัวนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรายัง control ตลาดเขาไม่ได้นะครับ ก็คือท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่า ดีดตัวขึ้นไป แต่ว่าจำนวนหุ้นลบนั้นยังมากกว่านะครับ แล้วก็อะไรที่หายไปครับคำตอบก็คือปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายโดยรวมเขาลดลงนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับ ถ้าอย่างนั้น conservative ก่อนนะครับ ดูซิว่าต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นนะครับ ในช่วงของวันศุกร์นั้น เขาควรจะย่องยกฐานก่อนนะครับ เพื่อสร้าง Market Sentiment ก่อนนะครับ เมื่อสร้าง Market Sentiment นั้นตัวเลขนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งสี่แปดหนึ่ หนึ่ง slash หนึ่งสี่เจ็ดสี่ เท่านั้นนะครับไม่ควรต่ำกว่านะครับเพราะว่าท่านเล่นรายวันนะครับส่วนการดันขึ้นไปนะครับตัวเลขจะอยู่แถว หนึ่งสี่เก้าเจ็ด slash หนึ่งห้าศูนย์สาม ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับตัวเลขของแนวต้านผมไม่ขยับจะเป็นตัวเลขเดียวกันกับของวันศุกร์ไปก่อนนั่นเองนะครับเมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวไปอยู่ที่ set ห้าสิบจะได้ค่าแต่กับเท่าไหร่นะครับตัวของ set ห้าสิบนั้นก็จะได้ค่าอยู่แถว เก้าศูนย์แปด slash เก้าศูนย์สาม นะครับแล้วก็แนวต้านใช้ เก้าหนึ่งเก้า slash เก้าสองสาม ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็นตัว closing white line นะครับแล้วก็ ตัวปิดเท่ากันนะครับของตัวระดับปิดเขาเรียกว่า meeting line นะครับเมื่อเกิด meeting line นั้นแต่ว่าตัวสัญญาณทางด้านเทคนิคนั้นส่วนใหญ่ทรงตัวหรือว่าอ่อนตัวนะครับทำให้เป็นลักษณะของ conservative ก่อนนะครับตัวเลขของฐานจะต้องเป็นฐานยกไว้ก่อนนะครับอยู่แถว หนึ่งสี่แปดหนึ่ง slash หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับการดีดตัวขึ้นนะครับอยู่แถว หนึ่งสี่เก้าเจ็ด slash หนึ่งห้าศูนย์สาม ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับ มาดูกันนะครับเมื่อนำ set Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น day trade ก่อนนะครับคนที่เล่น day trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือเหลือแต่การสร้างเงื่อนไขนะครับ ส่วนของการสร้างเงื่อนไขนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าเมื่อวันศุกร์เรา ต่อรองราคาแล้วเราได้ของมานะครับดังนั้นก็ไม่ถึงกับขั้นไล่ราคานะครับเป็นการต่อรองปกตินะครับส่วนการดีดตัวขึ้น ตามแนวต้านนั้นท่านก็หยอดขายของท่านไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น weekly chart นั้นเป็นอย่างไรนะครับ weekly chart นั้นของผู้เล่นนะครับตอนนี้ท่านเข้าสู่ แท่งที่ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์นะครับ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์แล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับมีสัญญาณที่เป็นบวกอยู่ประมาณไม่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นเองนอกนั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบวกนะครับทำให้วิธีการในการพิจารณายังคงเป็นการต่อรองแบบเคี่ยวๆของท่านต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับ moving average นั้นเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่สามเส้นนะครับเส้นสิบเส้นห้าสิบแล้วก็เส้นสองร้อยนะครับปัจจุบันยังเล่นต่ำกว่าทั้งสามเส้นดังกล่าวนะครับถ้าทำตัวดีขึ้นหรือว่ามีการเบรกขึ้น ดูดีกรีก่อนนะครับว่าแท่งในการเบรกนั้นของเส้นสิบเป็นอย่างไรนะครับถ้ายังไม่มีการเบรกของของท่านก็ยังเป็น wait and see นะครับถ้ามีอะไรตกติกเราค่อยกดเขาต่อนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นั้นมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ยังอยู่ ตัวของท่านที่เป็น fast sto slow sto modify sto นะครับของท่านยังอยู่ในลักษณะของการอ่อนตัวลงนะครับหลังจากที่ท่าน take ลงมานะครับแล้วก็ ปัจจุบันยังไม่มีสัญญาณที่จะวกกลับนะครับจะมีเพียงแค่ตัว meeting line นะครับแต่ว่า meeting line ในที่นี้นั้นดีกรีของเขายังเป็นดีกรีที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่นแกนศูนย์เป็นหลักนะครับแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานะครับส่วนหนึ่งมาจากของทางเราที่ประคองแล้วก็ของตลาดเข้ามาประคองส่วนหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่า ท้ายสุดแล้วก็กลับลงมาต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในกรอบของ สามหมื่น กว่า สามหมื่น กว่านั้นจะมีคนเพียงแค่คนกลุ่มเดียวนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นลักษณะ contrarian นะครับก็คือเดินทางเข้ามาแล้วก็รับซื้อหรือว่าต่อรองราคานะครับแต่พอ สี่หมื่น ไม่เกิน หกหมื่น นั้นก็หยอดขายออกไปนะครับเป็นต้นนะครับ หุ้นที่เข้ามานะครับก็จะเป็น เอ ไฟว์ นะครับ บี อี ซี อี ซี นะครับ CK ปตทสผ SCB นะครับแล้วก็กดบางส่วนลงนะครับ Major Tesco iNet นะครับ อาร์ บี เอฟ Zen เอ่อ ไอ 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 พวกนี้เป็นต้นแต่บางตัวก็เข้าเอ่อเป็นตัวซ้ำนะครับแล้วก็ทำ เอส บี แอล แล้วก็กดเขาลงมาเป็นต้นนะครับใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับกรอบในการพิจารณานะครับก็เลยทำให้ตัวเลขของบริเวณแนวรับใช้ หนึ่งสี่แปดหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดสี่ แล้วก็แนวต้านใช้ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์สาม นะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากในกรณีที่ short เป็นนะครับถ้า short ไม่เป็นไม่เอานะครับก็จะมี room ในการทำ short ไว้ให้แต่ว่าตัวเลขของแนวต้านใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัวของ CK นะครับราคาหุ้นมีการสร้างตัว continue pattern รูปหนึ่งนะครับ room ในการพิจารณาถัดไปอยู่แถว ยี่สิบบาทห้าสิบ ยี่สิบจุดเก้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สิบแปดบาทเก้าสิบ นะครับถัดมาเป็นปตทสผนะครับช่วงนี้สำคัญนะครับหลังจากที่เขาเบรกตัว เส้น short term downtrend เส้นหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วพยายามยืนเหนือเส้นดังกล่าวนะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าห้าจุดห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า หนึ่งสี่ห้า นะครับถัดมาเป็นตัว SCB นะครับที่ถูก recommend เป็นระยะระยะระยะขึ้นมานั้น room ในการพิจารณาถัดไปอยู่แถว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า หนึ่งศูนย์สี่ นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ SNNP นะครับเป็นภาพของ Technical Rebound นะครับแต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่ากรอบในการการสร้างส่วนต่างช่วงแรกๆอาจจะมีความกว้างไม่กว้างมากนักนะครับตัวเลขอยู่แถว ยี่สิบสามจุดแปด ถึง ยี่สิบสี่ ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับวันนี้ผมคณะคาจิระเสวินุพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ